เช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันหนึ่ง ที่นิวยอร์ก มึงรู้ป่ะ มันเป็นเช้าวันอังคารที่โคตรจะปกติเลยว่ะ ทุกอย่างแม่งก็เหมือนเดิม แต่แล้วในเวลา แปดโมงสี่สิบหก นาที เครื่องบินลำแรกแม่งก็พุ่งชนตึก World Trade Center ตึกเหนือ เสียงระเบิดดังจนกูรู้สึกว่าโลกแม่งสั่น ผู้คนเริ่มวิ่งหนีกันเหมือนหนังวันสิ้นโลก อีก สิบเจ็ด นาทีต่อมา เครื่องบินลำที่สองแม่งก็พุ่งชนตึกใต้ตามมาติดๆ ตอนนั้นแหละ ทุกคนรู้ทันที ว่านี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแล้ว แม่งคือสงคราม เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะเว้ย เครื่องบินลำที่สามแม่งไปพุ่งชนเพนตากอนที่วอชิงตัน ส่วน เครื่องบินลำที่สี่ถูกพวกผู้โดยสารวีรบุรุษขัดขวางจนเครื่องตกที่ป่า ท่ามกลางความช็อกของคนทั้งโลก ไอ้ตึกคู่ที่มึงเคยเห็นมันสูงเสียดฟ้า แม่งก็เริ่มพังทลายลงมา เหลือไว้แค่ ฝุ่นและควันที่ปกคลุมแมนฮัตตันทั้งหมด มึงคิดดูดิว่าเหี้ยมขนาดไหน